สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องรอบเย็นนะครับ องค์นี้เป็นตั้งหน้ารถปีหกหกนะครับ สองห้าหกหก พระบูชาตั้งหน้ารถนะครับ ออกจากวัดแปดร้อยบาทนะครับ ออกจากวัดแปดร้อยบาท วันก่อนมีพี่พี่ท่านหนึ่งถามมานะครับ แต่ว่านึกว่าหมดแล้วนะ ไม่หมดนะ อยู่ในตู้นะ อยู่ในตู้ที่ร้านนะ วันนี้ก็เอามาเปิดแบ่งปันนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าใครถามเอาพันหนึ่งนะพี่นะ เอาพันหนึ่งรวมส่งนะครับ ตั้งหน้ารถปีสองห้าหกหกนะครับ ปีนี้นะครับ ออกจากวัดแปดร้อย เอาพันหนึ่งพระบูชาสวยๆ สมเด็จปีสองห้าสามเจ็ด อนุสรณ์ร้อยยี่สิบสองปี ปีสามเจ็ดนะครับ ร้อยยี่สิบสองปี ปีสามเจ็ด ปีลึกนะ มีด้วยกันห้าพิมพ์นะครับ อ๋อ กระดาษนะ กระดาษ กระดาษติดนะ ตกใจนึกว่าเนื้อหลุด <laughs> ไม่ใช่กระดาษนะครับ กระดาษติด มีด้วยกันห้าพิมพ์นะ สวยๆแบบนี้เอาสักสี่ร้อยนะครับ เอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกวยพ่นทราย หลังหนุมานปีหกห้า พร้อมกล่องนะครับ หลังหนุมานปีหกห้า พร้อมกล่องพ่นทรายปีหกห้า นี่โค้ดเต็มๆนะครับ ชัดๆ สวยๆ จมูกโด่งนะครับ พ่นทราย เนื้อพ่นทราย ออกจากวัดแรงมากนะครับ ช่วงแรกๆ ตอนนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับ ก็มีลงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นนะ ธรรมชาตินะครับ มีขึ้นมีลง วันนี้เอาสักพันร้อยแล้วกัน เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับหกห้าพ่นทรายกระไหลทองหนุมานพันร้อยตะกรุดสอดไส้นะครับ นี่สายนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ หลวงพ่อแม้น ศิษย์เอกคมหลวงพ่อจงนะครับ ศิษย์หลวงพ่อจง พร้อมโปสการ์ดแบบนี้นะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ตะกรุดสอดไส้ ตะกรุดอ๋อ run number ด้วยนะครับ หกสิบสาม เลขรวมได้เก้านะครับว่าไปนั่นอีก นี่ตอกโค้ดหลวงพ่อแม้นนะครับ หลวงพ่อแม้น ทองแดงสอดไส้ตะกั่วนะครับ เนี่ยรอยจาน รอยจานสวยๆเลยนะโอ้สร้างน้อยนะ ถ้าดอกนี้ตอกมาแค่สองหลักนี่แสดงว่าสร้างน้อยมากนะครับ หลวงพ่อแม้นจานมือนะสอดไส้ หลุดหลุดได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่ดึงนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะเอาหกร้อยนะครับ หกร้อยบาท หลวงพ่อแม้นพร้อมใบโปสการ์ดแล้วกันเนาะหกร้อยบาท เขี้ยวเสือแกะนะเขี้ยวแกะเอาสามร้อยนะครับสามร้อย เขี้ยวแกะสามร้อย มันแวบเลย รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรนะครับตรงนี้สวยมากนะ สวยมากผิวมีเปิดบ้างนะครับตามธรรมชาติ พระปีศูนย์สี่นะจำไม่ผิด รูปบนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรองค์นี้ เขาจะทำกระไหลมาหนาหน่อยนะ แต่โดยรวมแล้วสวยมากนะครับสวยมาก ผิวเปิดบ้างตามอายุนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแพรรุ่นแรกสวยๆจมูกโด่งๆนะครับจมูกโด่งๆจมูกเปิดก็ยังไม่ถึงกับเนื้อในนะครับยังเป็น นิกเกิลนะยังเห็นนิกเกิลอยู่นะยังไม่เห็นถึงกับเนื้อในนะ จมูกสวย พระสวย ผิวเปิดแต่ก็เปิดแค่ถึงแค่ผิวชั้นสองนะคือนิกเกิลนะยังไม่ถึงกับเนื้อใน แบบนี้นะครับสวยแชมป์นะครับเอาสักพันหกนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ สวยๆ ต้องมี เกินสองพันนะอันนี้ก็สวยนะ เหรียญ หลวงพ่อวัดดอนตันนะฮะ หลวงพ่อวัดดอนตันหลังคุดอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นรุ่นสี่นะถ้าจำไม่ผิด รุ่นสี่ หลวงพ่อวัดดอนตันนะฮะ หลวงพ่อวัดดอนตันเอาเจ็ดร้อยนะครับหลังคุดเจ็ดร้อย ผิวออกม่วงๆสวยๆต้องมีติดไว้บ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับ สมเด็จ พระครูมูลนะ ก็มีก่อนบ้างนะครับตามธรรมชาติพระผงนะสวยๆก็ แพงนะครับอันนี้ วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับมีก่อนบ้างนิดหน่อยแต่องค์พระสวยนะครับ องค์พระสวย ครูมูลปีศูนย์หก องค์นี้ได้หนานะครับได้หนา สักหกร้อยแล้วกันนะหกร้อยนี่ถือว่า เบียดไปเลยนะเสื้อเสื้อขาดไปเลยหกร้อยเนี่ย เหรียญหลวงปู่ศุข ร้อยปี สองห้าหกหก สองห้าหกหกนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำ ผมผมคมนะครับแต่เนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ยผิวออกเป็น ออกเป็นเนื้อนวะนะผิวนะครับแต่ไม่ใช่เนื้อนวะนะเป็นบล็อกเป็นทองแดงบล็อกทองคำนะ แต่ผิวเนี่ยออกเป็นเนื้อนวะฮะสวยๆ สองสี่หกหก รันเลขนะครับหนึ่งสามแปดสามหนึ่งแปดนะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เอาพันสามนะครับมีองค์เดียวนะพันสามร้อยบาท หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว สร้างเขื่อนปีหนึ่งห้านะครับสร้างเขื่อนปีหนึ่งห้า เนื้ออัลปาก้านะครับผิวคลาสสิกนะผิวกลับนะกลับแดง อุดกิ่งนะปีหนึ่งห้า เอาสองพันแปดร้อยบาทนะครับพระสวย สองพันแปดร้อยบาทนี่พระสวยจมูกโด่ง รูปถ่ายนั่งเสกปีห้าสอง ครับรูปถ่ายนั่งเสกปีห้าสอง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เอาสักสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ เหรียญเสมาหลวงปู่หง
โอ้ยตัว
เสมา เจริญพรบนหลวงปู่หงเนื้ออัลปาก้านะครับ เสมาหลวงปู่หงเนื้ออัลปาก้าเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย นอนกล่องนะพระสวยนอนกล่อง หลวงปู่หงเจ็ดร้อย รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ ฐานสูงนะครับเป็นชุบนิกเกิลกรรมการนะ ฐานสูงพร้อมเลี่ยมกรอบเงินสวยๆ ท้ายน้ำ พระสวยนะผิวเดิมนะ ท้ายน้ำ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำเลี่ยมกรอบเงินมา หนาๆเลยเอา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนี่ดู ดูไกลๆก็รู้แล้วว่าสวยนะครับตรงนี้นี่ดูที่ไม่ต้องดูที่ตรงไหนนะดูที่จมูกนะครับจมูก จมูกโด่งนะครับจมูกโด่ง เม็ดพระศกชัดๆนะนี่เป็น ไม่มีเข็มนะครับพระศกจุดนะ จมูกโด่งสวยมาก เนื้อตะกั่ว เลี่ยมเก็บรักษาผิวให้อย่างดีนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท หันข้างเล็กเจ้าคุณนอนะครับ หันข้างเล็กเจ้าคุณนอ อรหันต์กลางกรุงนะครับ พระสวย ผิวไฟธรรมชาตินะ
ช่องหมูนะ
พื้นเนี่ยเป็นสายฝน จะเห็นไหม
อ๋อ
พระสวย พระสวย นึกก่อน นึกทุนก่อน นึกทุน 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 เอาสี่พันแล้วกันนะ เบียดเบียดไปเลย สี่พันบาทนะครับ สี่พันบาท เคยขายพี่วิมานไปสวยเหมือนกันนะ ขายไปสี่พันห้าจำไม่ผิด หลวงพ่อเพชร วัดตะแบก จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สร้าง ปีสองสี่หกกว่าๆนะครับ ตามประวัติบอกว่าหลวงปู่สุขมาปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเพชร จังหวัดนครสวรรค์นะ ดูเนื้อโลหะนะ ไม่มี ความสดความใสแล้วนะ เป็นโลหะ หมดอายุแล้วนะครับ พระเก่านะแล้วก็ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนแล้วก็ ประวัติชัดเจนนะครับ เอา สี่พัน บาทนะ สี่พัน บาท เหรียญกลม จิกโก หลวงพ่อ แช่ม เหรียญจิกโกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม สองห้าสามสองนะครับจิกโกใหญ่หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เนื้ออัลปาก้า เอาสักเจ็ดร้อยนะครับเอาเจ็ดร้อย หลวงพ่อเทียมสองเหรียญนะครับหลวงพ่อเทียมเป็นนาคปก ปีหนึ่งเจ็ดทันตัวนะครับแล้วก็เป็น เหรียญ หลัง พระเจ้าอู่ทองนะสวยๆทั้งคู่นะครับ เอาหกร้อยนะหกร้อย หลวงปู่แหวนนักกล้ามนะครับกับสแตมป์อาจารย์ฟั่น ปีหนึ่งแปดนะเหรียญนักกล้าม สวยๆนะครับ เน้นสวยๆนักกล้าม หลวงปู่แหวนคู่นี้นะเอาพันหนึ่งนะคู่นี้พันหนึ่ง แล้วก็ หลวงพ่อสงฆ์นะหลวงพ่อสงฆ์ ปีสองศูนย์กับเหรียญ ปีสองศูนย์เหมือนกันนะครับ หลังศาลาปีสองศูนย์คู่นี้เอาห้าร้อยนะ ห้าร้อย ใครสนใจครับแล้วไปไหนก็ทักไลน์มาบอกได้เลยนะครับ ลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่ ครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี A C A L L V E T E นะครับ หรือค้นหาไลน์จากเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ